สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มื้อนี้พบกับปิยวันยาศิริค่ะ สภาพอากาศอีสานบ้านเฮาสิเป็นจังใดเฮาไปติดตามกันค่ะ เริ่มจากแผนที่ความกดอากาศค่ะ จะเห็นว่าในช่วงนี้มีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ การก่อตัวของกลุ่มเมฆข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมในเช้านี้สิเห็นว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆกระจายอยู่ทั่วทั้งภาคค่ะ การเกิดฝนข้อมูลจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะเช้านี้ตรวจพบกลุ่มฝนกระจายอยู่บริเวณจังหวัดอุดรธานี ชัยภูมิ มหาสารคามค่ะ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครตรวจพบกลุ่มฝนอยู่บริเวณจังหวัดอุดรธานีค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ตั้งแต่เช้ามื้อนี้ถึงเช้ามื้ออื่นค่ะ สิมีฝนและฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากจะอยู่บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่นค่ะ อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเฮาไปเบิ่งอุณหภูมิในรายจังหวัดกันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่จังหวัดมหาสะขออภัยค่ะ จังหวัดนครพนมและจังหวัดเลยค่ะ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ สามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ โอกาสในการเกิดฝนในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบแปด ตุลาคมค่ะ ในมื้อนี้สิมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ จากนั้นวันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิมีฝนร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ และ สิบหกถึงสิบแปด สิลดลง สี่สิบ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เตรียมการป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักค่ะ และขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงและโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังระบาดค่ะ กลับมาติดตามการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ไหม สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน